ขอเงินหน่อยครับ ขอเงินหน่อยครับ ฉันเป็นขอทานชีวิตลำบากลำบากลำบากไม่มีงานไม่มีการทำกับเขาหรอกตื่นมาก็ลำบากหิวก็หิวนี่ถ้ามีคนเมตตาสักคนหนึ่งช่วยฉันให้เงินฉันก็คงจะดีอะเนาะฉันจะได้มีเงินกินข้าวโอ๊ยหิวจังเลยอะหิว หิว แล้วนั่นใครอะทำไมแต่งตัวดีดี
ฉันเป็นประธานบริษัทรวย มีเงินเป็นร้อยร้อยล้าน ใจบุญแม่พระมีเมตตา มุทิตา อุเบกขา ตอนฉันเป็นนักเรียนวิชาจริยธรรม ฉันได้เกรดเต็มเลยนะ พูดแล้วฟังดูดีจัง แค่คิดก็อิ่มบุญละอุ๊ย นั่นใครอะดูแล้วน่าสงสารจัง น่าจะเป็นขอทานนะ โห คงจะหิวด้วย แบบนี้ต้องให้กำลังใจซะหน่อย กำลังใจ นี่เธอต้องเป็นขอทานเหรอ โห คงจะลำบากน่าดูเลยนะ
ใช่ครับผมเป็นขอทานชีวิตผมลำบากมากเลยครับคุณนายผมเกิดมาผมก็ลำบากแล้วคุณนายรู้ไหมครับว่าทุกวันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยมีข้าวจะกินงานการก็ไม่ค่อยจะมีชีวิตผมเนี่ย
อืม อืม
ต้องอาศัยอยู่ตามใต้สะพานวันไหนนะถ้ามีน้ำขึ้นก็จะมีไอ้เข้พยายามจะลากผมลงไปกินในน้ำ
จริงเหรอไอ้เข้จริงเหรอไม่ใช่ว่าเป็นตัว
ไม่ใช่ตัวนั้นแน่นอนครับตัวมันใหญ่เวลามันกวัดไกวนะกวัดไปกวัดมา กลัวกลัวจนตัวสั่นขนลุกสู้ไปหมดเลยครับคุณยายแค่คิดก็รู้สึกกลัวแล้วอะคุณยาย
โอ้โหโถโถโถไม่ต้องร้องไห้นะ ชีวิตน่ะก็เป็นแบบนี้แหละ ฉันให้กำลังใจเธอนะ
โอ้กำลังใจซองแน่นๆเลยอะวันนี้สงสัยจะได้เยอะ
และฉันก็ขอให้พรเธอนะขอให้มีอายุวันนะสุขะภาละ
สาธุ
และเนี่ยกำลังใจฉันไปก่อนนะ
กำลังใจหวานหมูแล้วล่ะเกิดเป็นคนรวยมันก็ดีอย่างนี้อะเนาะมีน้ำใจให้คนอื่นนี่แหละเขาเรียกว่ารวยจริงวันนี้ดูสิได้กำลังใจเท่าไหร่ กำลังใจ ป้า ไม่น่าใช่ป่ะกำลังใจ